ก็ห่างหายกันไปหลายวันนิดนึงนะคะ แอดต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย เนื่องจากแอดไม่สบาย ถ้าเสียงมันจะแปลกๆไปสักหน่อย ก็อย่าหาว่ากันเลยนะ แอดจะรีบหายดีให้เร็วที่สุด เพื่อคุณผู้ชมของแอดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่า เมื่อวันที่แอดขึ้นไลฟ์พูดคุยกับคุณผู้ชม ก็ได้มีคอมเมนต์จากคุณพานุมาว่า อยากให้แอดทำ roku gin แอดไม่ลืมนะคะ คุณผู้ชมขอมาก็ต้องจัดให้อยู่แล้ว พอแอดไปดูแพ็กเกจของเขามา ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆ เหมือนที่คุณพานุบอกไว้เลย และเมื่อแอดได้ไปอ่านประวัติของจินแบรนด์นี้ มันก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันค่ะ เป็นจินที่ใช้วัตถุดิบที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งสุดๆ โรกุที่แปลว่าหก สื่อถึงวัตถุดิบหลักหกชนิดที่อยู่ในจินแบรนด์นี้ แต่เขาจะใส่อะไรเป็นส่วนประกอบสำคัญบ้างนั้น เราคงจะต้องไปติดตามกันในคลิปนี้นะคะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดเริ่มแรกเลย แอดขอเล่าแบบนี้ค่ะ ก่อนที่ Shinjiro Torii จะก่อตั้ง suntory เขาใฝ่ฝันที่จะสร้างวิสกี้ที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดรสชาติที่ละเอียดอ่อนของญี่ปุ่นเท่านั้น แต่เขายังต้องการให้วิสกี้ของเขาเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกอีกด้วย ชินจิโร่ได้มาก่อตั้ง suntory ขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อสานต่อความฝันของตัวเองให้เป็นจริง โดย suntory ผลิตและกลั่นสุราหลากหลายชนิด รวมถึงเหล้าจินด้วยค่ะ ปัจจุบัน roku gin ที่ถูกเปิดตัวมาในปี สองพันสิบเจ็ด ได้ถือเป็นการรวบรวมวิสัยทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ของชินจิโร่ไว้ในจินแบรนด์นี้ เพื่อต้องการรังสรรค์รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น roku gin จึงมีแนวคิดที่จะสะท้อนภาพของฤดูกาลทั้งสี่ในประเทศญี่ปุ่น โรกุแปลว่าหกในภาษาญี่ปุ่น ฉะนั้นคำว่าโรกุจึงสื่อถึงวัตถุดิบหกชนิดที่นำมาผลิตในจินแบรนด์นี้ และวัตถุดิบที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญก็คือดอกซากุระ ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวใบและดอกซากุระจะเป็นตัวแทนในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งมันถือเป็นส่วนผสมที่ล้ำค่าที่สุดใน roku gin เลยค่ะ ตัวดอกซากุระจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เฉพาะในช่วงสัปดาห์เดียวของปีที่ดอกบานเท่านั้น เพราะมันเป็นช่วงที่ซากุระจะดีที่สุด ชาเซนชะและชาเคียวกุโระหรือที่รู้จักกันในชื่อชาเขียวบริสุทธิ์ จะเป็นตัวแทนของฤดูร้อน ตัวชาเซนชะจะเป็นชาเขียวชนิดหนึ่งที่เขามักจะนิยมเสิร์ฟพร้อมมื้ออาหารในญี่ปุ่น เนื่องจากมันมีรสชาติที่สดชื่น แต่ก็มีรสขมเล็กน้อย ซึ่งเข้ากันได้ดีกับอาหาร แต่พอเขาเอามาเป็นส่วนผสมในจิน มันก็จะช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและติดขมปลายเล็กน้อยด้วยค่ะ ส่วนชาเกียวคุโระเป็นชาเขียวสายพันธุ์หนึ่งที่มีคุณภาพยอดเยี่ยม เมื่อนำมาผสมกับชาเซนชะ มันก็จะเพิ่มรสชาติอูมามิยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ ต่อมาพริกหอมซันโชหรือพริกไทยญี่ปุ่น จะเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ พริกหอมซันโชจะมีรสชาติเผ็ดร้อนและมีกลิ่นฉุนเล็กน้อย ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขามักจะเอาไว้โรยบนหน้าข้าวปลาไหลหรือไก่ย่าง พอมาอยู่ในจินมันจะช่วยเพิ่มรสเผ็ดร้อนและมีกลิ่นของพริกไทยออกมาเล็กๆด้วย และสุดท้ายเปลือกส้มยูสุเป็นตัวแทนของฤดูหนาวค่ะ แน่นอนว่ายูสุเขาขึ้นชื่อในเรื่องของกลิ่นหอมสดชื่น มันจึงไม่แปลกถ้าคุณจะได้กลิ่นยูสุโดดเด่นกว่ากลิ่นอื่นๆนะคะ โดยวัตถุดิบแต่ละชนิดที่เราได้กล่าวไป เขาจะมีขั้นตอนการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม และต้องมีช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่ตัววัตถุดิบจะได้คงอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้รสชาติที่ยอดเยี่ยมค่ะ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูช่อง al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฮือฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ roku gin ถือเป็นผลิตภัณฑ์แนวใหม่ที่ใช้คุณลักษณะสองประการของความเป็นญี่ปุ่นอย่างชัดเจนในการผลิต นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าชุนและ monozukuri สองสิ่งนี้คืออะไร ชุนเป็นหลักการทำอาหารที่กำหนดให้อาหารและเครื่องดื่มควรรับประทานตามฤดูกาลที่เหมาะสม และเฉพาะเมื่อส่วนผสมที่สำคัญในการสร้างสรรค์ถึงจุดสูงสุดของรสชาติเท่านั้นค่ะ ในทางกลับกัน monozukuri คำว่าโมโนซึ่งแปลว่าสิ่งของและผลิตภัณฑ์ และซูกุริซึ่งแปลว่ากระบวนการสร้างหรือการสร้างสรรค์ แม้ว่าคำเหล่านั้นอาจจะฟังดูธรรมดา แต่เมื่อรวมกันแล้วคำเหล่านี้ได้รวบรวมแรงผลักดันของญี่ปุ่น อันเป็นเอกลักษณ์ในการบรรลุความเป็นเลิศในงานฝีมือ ขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เท่ากับว่าจินแบรนด์นี้ผลิตมาจากวัตถุดิบที่เก็บเกี่ยวตรงตามฤดูกาลและนำมาผลิตในกระบวนการสร้างสรรค์อย่างพิถีพิถัน มันจึงทำให้ roku gin เป็นจินที่สุดยอดที่สุดอีกแบรนด์หนึ่งเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้สมุนไพรแต่ละชนิดที่จะถูกใส่ลงไปในจิน ก็จะถูกเตรียมและปฏิบัติแตกต่างกันไปตามจุดแข็งของพวกมันด้วยค่ะ ในกรณีของ roku gin เขาจะมีการใช้วิธีการกลั่นสี่วิธีที่แตกต่างกัน เพื่อดึงรสชาติที่สดใหม่ที่สุดออกมาจากส่วนผสม ตัวอย่างเช่น การกลั่นหม้อทองแดงด้วยพารามิเตอร์พิเศษสำหรับส้มยูสุจะช่วยดึงกลิ่นหอม รสชาติที่เข้มข้นและล้ำลึกจากผลไม้ตระกูลซีตัสในฤดูหนาว ในขณะที่การกลั่นแบบสุญญากาศสำหรับซากุระจะช่วยสกัดกลิ่นหอมอันสง่างามของดอกไม้ออกมาได้ดีกว่าค่ะ หลักการใช้ monozukuri ไม่ได้อยู่แค่ในขั้นตอนกระบวนการผลิตอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังปรากฏให้เห็นบนขวดหกเหลี่ยมที่มีรูปทรงหกด้าน ชวนให้นึกถึงสมุนไพรของญี่ปุ่นที่ใช้ในการผลิตด้วย และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่องานฝีมือที่ทำด้วยความประณีต ฉลากนี้จึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความใส่ใจและรายละเอียดต่างๆ ตัวฉลากที่เราเห็นอยู่นี้จะทำจากกระดาษวาชิแบบดั้งเดิม และทำโลโก้ด้วยตัวอักษรญี่ปุ่นเพิ่มความโดดเด่น มาพร้อมข้อความว่า Japanese Craft Gin ที่ผลิตด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิมค่ะ หลายคนคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าโรงกลั่นของ suntory เนี่ยมีเยอะเหลือเกิน แล้วสรุป roku gin เขาผลิตที่โรงกลั่นไหนล่ะ คำตอบคือ พวกเขาใช้โรงกลั่น yamazaki ที่เป็นโรงกลั่นวิสกี้แห่งแรกของญี่ปุ่นมาใช้ในการผลิตค่ะ เพราะโรงกลั่นแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณรอบนอกของเกียวโต หรือเดิมเรียกว่ามินาเซโนะ โรงกลั่น yamazaki เป็นที่ที่แม่น้ำคัตสึระ อุจิ และคิสุมาบรรจบกัน ซึ่งถือเป็นที่ที่มีแหล่งน้ำบริสุทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น คุณจึงมั่นใจได้เลยว่าน้ำที่มีคุณภาพดีแบบนี้ มันย่อมทำให้จินแบรนด์นี้มีรสชาติที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้คือ roku gin ภายใต้แบรนด์ suntory จัดไปตามคำเรียกร้องของคุณพานุ เอฟ ซี ของช่อง al Society ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ